ลองกินทุเรียนเขยจันทร์กันนะคะ น้องโฟนบอกว่าอร่อยใช่ไหม เราเอาแบบนุ่มมาเพราะว่ากรอบนอกนุ่มในขี้เกียจรอเนอะเพื่อนๆนะ อร่อยจริง เนาะ
อร่อย
มันกินจากสวนเลย
รสชาติดีมาก
หวานอะ
อืม หวานแบบพอดี
หวานอร่อยอ่ะ
อืม
อร่อยจริง
อืม
อร่อยกว่าท้องตลาดอะว่าปะเม็ดน้อยด้วย
ใช่
เม็ดเล็ก
ใช่เนี่ยเม็ดเล็กดูดิ
เนื้อเยอะ อร่อย อร่อย อร่อยจริง ของเขาคุณภาพจริงเพื่อนๆ ทุเรียนเขยจันทร์ชาคริตนะคะ
<laughs>
อร่อย เม็ดนิดเดียว
เนอะ เม็ดนิดเดียวเอง
เม็ดนิดเล็กนิดเดียว
เม็ดเล็ก
อร่อยจริง
กินยันเม็ดได้อะ
<laughs> โอเค เหลืออีก หนึ่งพูมาเอามากิน
เหลืออีกหนึ่งภูกินเลยปะ
กินเลย
อ่ะกินเลย
อร่อย อร่อย เหลืออีกคนละพู อีกตั้ง3พูนะโฟน เอ้า ไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย ได้เยอะอยู่นะ
อืม ไหนโชว์กล้องหนูมั่ง กัดให้ดูหน่อย
อร่อย โอเค
มา
เอากินเลย รสชาติดีอ่ะ
อีกอันหนึ่งแมวเลย
อร่อย อร่อยจริง
อืม
ทุเรียนชาคริตเพื่อนๆ เขามีตั้งแต่ราคาหลักร้อยนะ
อืม
อันนี้เราซื้อมาเนี่ย
อร่อยมาก
ได้ต้อง6พูนะเพื่อนๆนะ 160 เอง
อืม
อร่อย
แล้วมันไม่ติดผมติดอะไรเลยเนาะ
ใช่ คุณภาพดีทุเรียนเขา อร่อย อร่อยจริง อร่อยจริง น่ารักด้วยนะตัวจริงตัวเล็กๆคุณแอนอย่างสวยเลยเมียเขาดูในทีวีมันตัวใหญ่ตัวจริงสวยผิวเนียนละเอียด
ดูดิ
เม็ดเล็กมากเลยเนาะ
เม็ดเล็กมากดูดิ
เม็ดเล็กเล็กในเนื้อเยอะได้ตั้ง6 ภูเนี่ย
เม็ดเล็กมาก
อร่อย เม็ดเล็กจริงเพื่อนๆนี่เม็ดน้อยหนึ่งเทียบกับนิ้วเราเห็นปะ อร่อยจ้าชาคิดมาอยู่อีกกี่วันก็ไม่รู้อะ มาจัดงานกี่วัน
ถึงไม่รู้ว่าเขามาวันไหนบ้างแต่ว่าอยู่
อร่อยจริงมาซื้อกินกันนะ
แต่ว่างานมีถึงวันที่18
น่าจะอยู่ถึงวันที่18นั่นแหละงั้นนะมาซื้อกินกันได้เลยนะทุเรียนชาคิดที่เซ็นทรัลนครสวรรค์จ้าจนถึงวันที่18เนาะ อร่อยมาก ราคามีตั้งแต่หลักร้อยเลยนะเพื่อนๆ <laughs> มาซื้อกันได้เลยนะ